หนังสือพิมพ์ Daily Mirror มอบรางวัลเกียรติยศ โดยมีดร.ธีรพัฒน์ ประยูรสิทธิ อดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และอดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายวรพล จันทร์งาม รองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เป็นประธานมอบรางวัล โครงการเทิดพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม่ของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 51 พรรษาโดยในงานมีการมอบรางวัลเกียรติยศแด่สตรีผู้เป็นแม่ที่ยกย่องว่าเป็นผู้เสียสละหนึ่งเดียวในโลก และสายใยรักผูกพันสุดยอดลูกกตัญญู โดยรางวัลนี้ประกอบไปด้วย รางวัล Daily Mirror Award สาขาผู้นำองค์กรดีเด่น สาขาผู้บริหารดีเด่น สาขานักธุรกิจดีเด่น สาขานักเรียนดีเด่น สาขาองค์กรดีเด่น ซึ่งมีข้าราชการ ผู้บริหาร นักธุรกิจเข้ารับรางวัลครั้งนี้จำนวนมาก
ในนามมูลนิธิต้นบุญวิสาขาหนังสือพิมพ์เดลิมิเรอร์และสมาคมผู้สูงวัยใจรักแผ่นดิน ได้จัดงานมอบรางวัลให้ลูกๆทั่วโลกจะเป็นข้าราชการพระสงฆ์องค์เจ้า แล้ววันนี้แม่จะเปิดตัวบก.หนังสือพิมพ์เดลิมิเรอร์ลูกๆจะเห็นนะเดลิมิเรอร์ จะยิ่งใหญ่ไปทั่ว บุญรักษาลูกทุกคน